7 คน ใครไม่ครบ7ใครไม่ครบ7
ใครกลุ่มไหนเกินรู้ตัวออกมาเลยค่ะ เอาคนที่เราเกลียดที่สุดอะค่ะมา กลุ่มไหนเกินรู้ตัวออกมาเลย ผ่านใช่ไหมคะกลุ่มนั้นผ่านเหรอคะ
นะครับ ผ่านใช่ไหมครับเอาให้ครบอ่ะดวงดาวอยู่บนฟ้า ส่องแสงมาระยิบระยับ ดวงดาวมันมาไล่จับอ้าวดวงดาวมันมาไล่จับระยิบระยับจับให้ได้2 คน เฮ้ย อยู่นี่ครับ ด้านนี้ครับด้านนี้เกิดการคิดว่า ฉุดรั้งจะไปไม่ให้ไปอ่ะเขาจะไปไม่ให้ไปอ่ะ รักกันนะครับ ใครจับของคนคู่ตัวเองไหนครับคู่ตัวเอง คู่ของตัวเอง
มันคู่ตรงไหนอะพี่
มีคู่ไหมครับ
มันคู่ตรงไหน
ใครจะออกมาครับ ไม่มีคู่ใช่ไหมน้องท็อปน้องท็อปไปคู่กับพี่เขา แล้วนั่งลงนั่งลงให้สบายที่สุด นะครับ
น้องขวัญน้องขวัญ ฝากคู่
ให้เลือกตรงกลางก็นั่งได้นะครับพี่น้องครับนะครับ
ฝากน้องคนหนึ่ง
หันหน้าเข้าหากันระหว่างคู่ของตัวเอง
อ่ะ
พี่เชิญครับนะครับน้องขวัญตั้งคู่ตลอดเลย ให้เรียกว่าอีกคนใครเนี่ยจะเป็นเปรี้ยว ใครจะเป็นเปรี้ยวใครจะเป็นหวาน
เหม็นเปรี้ยว
ใครจะเปรี้ยวใครจะหวานให้เลือกก่อน เอาสองอย่างเปรี้ยวกับหวาน เปรี้ยวกับหวานเลือกหรือยังใครเป็นเปรี้ยวยกมือ หวานแล้วหวาน นะครับคราวนี้นะครับหวานกับเปรี้ยวเอามือประสานกันอย่างนี้อย่างนี้